แล้วตั้มมีเรื่องเล่าของต้มโคล้งไหมผมว่ามี
อ๋อมีต้องมี
ต้มโคล้ง
กำลังนึกว่าจะเล่าอะไร
โอเค
อืมนึกไม่ออกหรอก ต้มโคล้ง
แล้วคำต่อไปก็มาบอกเจ้าตอบ
อืมอืม
อันเนี้ย
อืม
คือ
คือมันเป็นต้มแบบ ยังไม่ใช่ต้มสัญชาติไทยแท้นะ
อ้าว จริงเหรอไม่ใช่คนแบบไม่ใช่ฝั่งแบบ
ใช่ ไม่ใช่
หรอมันมาจากไหนวะเนี่ย
คือมันเกิดจากไทย
เออเกือบจะไทยเกือบจะ
คือมันคล้ายๆต้มยำสังเกตไหม
อ่า
อ่าใช่มันมีความเผ็ดมีความเปรี้ยว
อ่า
อ่า
มันคล้ายๆมันคล้ายๆมันมาจากจีน
ฮะ
เฮ้ย
จริงๆแล้วมันมาจากจีน มันมาจากจีนคือมันดัดแปลงมา
โอ้
อืม
คือคนไทยเชื้อสายจีนอ่ะ
อืม
อืม
คือคนจีนสมัยก่อนเขารู้สำเภามาเนาะ
อืม
อ่ะฮะ
เขารู้สำเภามาแล้วก็มันจะมีความปะปนกันมันจะเป็นแบบฟิวชั่นอ่ะ
อืม
อืม
มันเป็นแบบฟิวชั่น
หลายสัญชาติอย่างเงี้ยเหรอ
เออมันจะเป็นแบบฟิวชั่นแล้วทีนี้เนี่ย เออ